แม่ค้าประจวบเซ็งจัด แอปเป๋าตังโอนเงินช้า ต้องกู้เงินหมุนลงทุน แม่ค้าประจวบเซ็งแอปเป๋าตังโอนเงินช้า ควักทุนหมุนเงินไม่ทัน วอนรัฐบาลปรับปรุงระบบจ่ายเงินให้เร็วขึ้น เผยหลายคนต้องไปกู้นอกระบบมาลงทุน วันที่ 22 กุมภาพันธ์ นางธิติวรรณ ไพบูลย์อัตถกิจ อายุ 49 ปี แม่ค้าร้านสถานีเครปนานา บริเวณสวนสาธารณะถนนเลียบชายทะเล หน้าอ่าวประจวบ เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ เปิดเผยว่า หลังจากเข้าร่วมโครงการเราชนะและโครงการคนละครึ่ง ทำให้มีลูกค้าจับจ่ายซื้อสินค้ามากขึ้น แต่มีปัญหากับผู้ประกอบการร้านค้า เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่มีเงินสดเพื่อนำไปลงทุน กรณีลูกค้าจ่ายเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน และต้องรอเงินที่โอนผ่านธนาคารใช้เวลา 24 ชั่วโมง ทำให้บางรายต้องหยิบยืมจากร้านค้าข้างเคียง และกู้เงินนอกระบบเพื่อใช้ลงทุน ที่ผ่านมาเพื่อนร้านค้าข้างเคียง หยิบยืมเงินสดครั้งละ 200-500 บาท เพื่อนำไปลงทุน เมื่อขายได้ช่วงเย็นจะนำเงินสดมาคืน แม่ค้าบางรายขายของที่ราคาไม่สูง เช่นของปิ้งย่าง ของทอด หรือเครื่องดื่มที่มีราคาชิ้นละ 10-20 บาท ทำให้เป็นปัญหาสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย ไม่มีทุนสำรอง ขณะที่แม่ค้าหาเช้ากินค่ำ ต้องใช้เงินหมุนทุกวัน จึงขอให้รัฐบาลออกมาตรการโอนเงินเข้าระบบรวดเร็ว หากโอนเงินเข้าช่วงเช้าได้ แม่ค้าสามารถนำเงินไปซื้อวัตถุดิบได้ทันที หลังจากการใช้เงินในโครงการเราชนะ จะปิดการขายแต่ละวันเวลา 5 ทุ่ม และเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีผ่านธนาคาร ในวันถัดไปเวลา 5 ทุ่ม นางธิติวรรณกล่าว ด้านนางพิไลพร ไทยถนอม อายุ 30 ปี แม่ค้าร้านตั๊กปลาเผาได้กล่าวว่า ปัจจุบันขายปลานิล ปลากระพงเผา ราคาจำหน่ายตัวละ 160 บาทถึง 250 บาท ต้องใช้เงินสดซื้อวัตถุดิบวันละกว่า 5,000 บาท มียอดขายร้อยละ 80 มาจากการจ่ายเงินผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทั้งโครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะ ขอขอบคุณรัฐบาลที่มีโครงการที่สนับสนุนให้ประชาชนมีกินมีใช้ ขายสินค้าได้มากขึ้น แต่ขอให้ปรับปรุงการจ่ายเงินเข้าระบบให้เร็วขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด